18 มีนาคมพุทธศักราช 2554 มีการจัดพิธีลงนะหน้าทอง โดยอาจารย์เจียระไนโชคมงคลชัยชนะ ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาต่างๆ มาลงนะหน้าทองกันโดยหลายๆคนที่ลงแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตก็มีหลายๆคนที่มาโดยหน้าใหม่ก็มีเยอะแยะมากมายทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าเนี่ยจะมีอาจารย์เทพประธานชำนาญดวงก็มาลงกับเขาด้วยนี่
อ๋อจะมีอาจารย์
คน
มีเท่าไหร่
นี้ลงมา 3ปี 4 ปีแล้วรวย
ต้องมาทั้งหมดเนาะ
พร้อมลูกชายตอนนั้นลูกชายยังเล็กๆอยู่เนาะ ไอ้นี่ลูกสาวอาจารย์เทพประธาน คนนี้จะเป็นดาราในอนาคตเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
โอ้เก่งมากเลยเนี่ย
หน้าตาเนี่ย ยิ้มหวานๆหน่อย
ยิ้มค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
คนนี้มาทันพอดีคุณอำนาจมาลงหน้าทองกับเขาด้วยวันนี้ เต็มหน้าเลยยิ้มหวานแล้ววันนี้ยิ้มเป็น จงมาบังเกิดเป็นณหน้าการันยันตังสันตังวิคังเค เอาละลงหน้าทองนี้ต้องเป็นทองคำแท้ 100% นะมันถึงจะได้ลงแล้วดีพอลงแปะไปปั๊บเดี๋ยวจะมีการเป่าคาถาแล้วก็ดันทองเข้าไปมันทองนี้ทองในที่เนี้ยนะตรงเนี้ยที่เห็นจะเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปอยู่ในสมองหมดเลยตั้งใจให้ดี
ไปโรงพยาบาลทอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมตตาโมคนาพุทธปานีทายินดียะอินดูหญิงชายทั่วทั้งสกุลชมพูมองเห็นหน้างามดังเทวาพุทโธนชาลิติ การกากูกุเลชตังสริกามันกราริกาโอมปฏิทิโอมเรือมาเรือลาบมาเงินมาทองมาบ้านมารถมาที่ดินมาทรัพย์สินมาความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีจงบังเกิดขึ้นณโอกาสบัดนี้กับผู้ที่ได้เจิมณหน้าทองอภิจนาภูชนาปิงมะนะโมพุทธนะโมปัจเจปักสนะมะมะนะนะอานะนะอูนะนะโมพุทธนะโมปัจเจปักสนะมะมะนะนะอานะนะอูนะนะโมพุทธนะโมปัจเจปักสนะมะมะนะนะอานะ เข้าไป หมดไม่มีเหลือ ต่อไปเต็มหน้าแล้วนี่เห็นไหม ตั้งใจดีทำไม่ตามมานิยมยิ้มหวานๆเข้าตอนเจอยิ้มยังหานอ้าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะอัครการโรโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะ นะอัครายันตังสัตตังวิคังเค
อย่ามานั่งใกล้
เอาละเตรียมตัวเอาทองคำบริสุทธิ์นะแผ่น ใหญ่ๆ แปะไปที่หน้า
ไปนั่งตรงนู้น
แปะไปที่หน้า
ไม่ต้องมองลูกไม่ต้องมอง
ทองคำแผ่นใหญ่ๆนี่เห็นไหมเต็มหน้าเลยเนี่ย ตอนนี้จะว่าคาถาแล้วก็ดันทองคำเข้าไปทำจิตให้นิ่งๆดูดทองคำเข้าไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทีนี้อาจารย์เจรไนกำลัง
นะเมตตาโมกุณาพุปานีทายินดียะดูหญิงชายทั่วทั้งสกุลชมพูมองเห็นหน้างามดังเทวีนะชาลิติ
เสกแผ่นทองคำเข้าไปใน ร่างกายของศิษยานุศิษย์ที่
การกาโกกุเลชตังสาริกามันปาริกาโอมปฏิทิโอมเดินมหาเลิศลามาเงินมาทองมาบ้านมารถมาที่ดินมาทรัพย์สินมาความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงบังเกิดขึ้นกับชีวิตของบุคคลผู้นี้และยืนยงคงถาวรตลอดไปสัพเพจนาปิจนาปิยงมะ
ได้เดินทางมาให้อาจารย์เจรไน ทำพิธีเพื่อเกิดเมตตามหานิยม
นะโมพุทธนะโมพุทธะปัสสะนะโมมะนะนะอานะนะอูนะนะโมพุทธนะโมพุทธะปัสสะนะโมมะนะนะอานะนะอูนะนะโมพุทธนะโมพุทธะปัสสะนะโมมะนะนะอานะนะอูนะ เข้าไป เรียบร้อย อ่ะหม
ลงแรงจัง
ดมือ อันนี้ลงแรง อันนี้ต้องแรงหน่อย
ลงหัวสั่นหัวคอนเลย พี่อ้อ
อันนี้ต้องลงแรงกระโหลกนะ กระโหลกนะลงแรงหน่อยมาใครต่อ คนนี้กระโหลกบางเข้าง่ายกว่านี้
พี่อ้อหัวสั่นหัวคอนเลย
อืม
ลงนะ
ไม่รู้สึกนะ
ตอนนี้ลูกศิษย์ทุกคนก็
นะแต่ไม่รู้สึก
ค่อยๆทยอยเข้ามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะอัคระการโรโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะ
ให้อาจารย์เจรไน ขั้นแรกก็จะลงด้วย เป็นผงพุทธคุณของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ
นะอัคระยันต นะอัคระยันตสตังวิสุเต
หายหมดไปเลยหมดเลย
หมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลย
เลย เลย
มีแต่แผ่นไอ้มีแต่ ไอ้นั่น
คนที่เดินทางมาวันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะว่าได้ผงพุทธคุณของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ในการเจิมหน้าผาก ถือว่า ได้ห้อยพระสมเด็จพุทธาจารย์โตลงไปด้วยนะครับ
คนนี้เป็นคนไม่ดื้อนะแต่ไม่ตลกเลยนะ
ยัง
และหลังจากนั้นก็จะมีการ
ลงให้ชีวิตยังไม่เท่าไหร่เลย
ลงแผ่นทองนะครับ
พี่อ้อลงแรง
ลงแผ่นทองที่หน้าผาก ตรงบริเวณที่ผงเจิม
ไม่ดื้อนะ
สมเด็จพุทธาจารย์โต
ขยับเข้ามา
และอาจารย์เจรไนก็จะทำพิธี โดยการเสก แผ่นทอง
ต้องลองลอง
นาเมตตาโมกุณาพุปานีทายินดียะดูหญิงชายทั่วทั้งสกุลชมพูมองเห็นหน้างามดังทีวีพุทโธนชาลิติ
ให้เข้าในตัวของศิษยานุศิษย์ ขณะนี้เป็นการเสกพลัง
การกาโกกุเลชาตังสาริกามันปาริกาโอมปฏิทิโอมโดลมหาลลาภมาเงินมาทองมาบ้านมารถมาที่ดินมาทรัพย์สินมาความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงบังเกิดขึ้นกับชีวิตของบุคคลผู้นี้และยืนยงคงทนตลอดไปแต่ปัญญาพุทธาปิยังมะมะ
ของความเข้มขลังพุทธานุภาพธรรมานุภาพ
นะโมพุทธนะโมปะเตปะนะโมมะนะนะอานะนูนะนะโมพุทธนะโมปะเตปะนะโมมะนะนะอานะนะอูนะนะโมพุทธนะโมปะเตปะนะโมมะนะนะอานะนูนะนะโมพุทธนะโมปะเตปะนะโมมะนะนะอานะนะอูนะ เข้าง่าย อ่ะไม่มีเหลือ
ของพี่อ้อจะเข้ายากพี่หนุ่ย
อ่ะ
ไม่หรอกอาจารย์จะให้รับหนักๆบอกแล้วเมษานี้ได้เป็นล้าน เมื่อวานมีแววเป็นแสนนะเดี๋ยวจะเอาเป็นล้าน
นี่ทองคำ100%นะต้องเอามา100% อ่ะขยับเข้ามาเอาละ
อ้าวมีแบงค์ 100% ด้วยเหรอ
เมตตามหานิยมดีเนาะตอนนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่คือคุณหนุ่ยนะครับคุณหนุ่ยสายน้ำ
คุณอำนาจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นคุณอำนาจ
นะอัคระการโรโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นนะนะอัคระตังสันตังวุเต
เป็นเจ้าของสายน้ำแข็ง
ขอให้โชคดี
การลงนะเมตตานี่เป็นมหานิยมตั้งแต่รุ่นโบราณการเขาเรียกการเป่าทองเข้าศีรษะ นะ ครั้งแรกๆก็เข้าแต่ก็คงจะไม่ลึกเท่าไหร่ของแต่ละคนแต่บางคนพอทำติดต่อกันแล้ว5 ครั้ง10 ครั้งก็จะทำให้เป่าพรวดเดียวบางทีจับอยู่แบบนี้ ยังไม่ทันได้ถูกศีรษะมันก็ดูดเข้าไปหายเข้าไปในศีรษะเลย นั่นคือเป็นบางคน
ครับนี่อาจารย์เจียระไนท่านก็
แต่บางคนก็ต้องดันเยอะหน่อย
ได้บรรยายให้ศิษยานุศิษย์ฟังไป
นะเพราะบางคนนี้
เพื่อที่จะได้ทราบถึงพุทธานุภาพธรรมานุภาพสัง
กับคนอื่นไม่ดื้อแต่กับผัวดื้อ ก็เลยดันเยอะมาก
ฆานุภาพนะครับ
นะ
ชำเลืองชำเลือง
ตั้งใจให้ดีนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะเมตตาโมคนาพุทธปานีทายินดียะอินตูหญิงชายทั่วทั้งสกลชมพูมองเห็นหน้างามดังเทวาพุทโธนะชาลิเก
ในช่วงที่มีการประจุพลังเข้านะครับ ศิษยานุศิษย์ทุกๆคน จะต้องทำจิตให้เป็นหนึ่ง
การกาโกกุเลตตังสาริกามนุปาริกาโอมปฏิทิโอมรวยมหารวยลาภมาเงินมาทองมาบ้านมารถมาที่ดินมาทรัพย์สินมาความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีจงมาเกิดขึ้นกับชีวิตของบุคคลคนนี้และยืนยงคงถาวรตลอดไปอปัญญาปุญญาปุญญามะ
และ จะต้อง มีสมาธิ และจ้องยอมรับในสิ่งที่ อาจารย์เจรไนท่านทำให้นะครับ และทุกอย่างก็จะสมหวังดังจิตปรารถนา
นะโมเคียนะโมปเตตปัสสนะมะมะนะนาอานะนุนะโมเคียนะโมปเตตปัสสนะมะมะนะนาอานะนุนะโมเคียนะโมปเตตปัสสนะมะมะนะนาอานะนุนะโมเคียนะโมปเตตปัสสนะมะมะนะนาอานะ
ที่ตั้งใจเอาไว้ ไม่ว่าจะติดต่อเรื่องการเรื่องงานหรือเรื่อง
เพียง
เงินเรื่องทอง การเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ
เรียบร้อย นี่ ไปแล้วไม่หมดแล้ว
ไหนไหนดูไหนหันหน้ามา โอ้หายไปเอ้า
อันนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่เข้าไปเหมือนกัน แต่ไม่หมดดี ยังดื้อเมียนิดหน่อย
ก็ อาจารย์หนูไม่ใช่คนดื้อนะอาจารย์
ไม่ดื้อแต่กับผัวแหละดื้อ
ไม่ไม่ค่ะ
ปากอะไม่แต่ใจไม่ใช่ อย่าปฏิเสธเลย ไม่มีทางอะ